ครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดียามเช้าครับ เก็บผักหวานป่าครับงามๆพี่น้อง นี่ครับ ยอดงามๆเลย ครับไปยังไงครับ ครับเลือกยอดเอาครับ ยอดสวยๆครับผม เก็บแล้วเก็บอีกครับต้นเนี่ย สามต้นครับ สมบูรณ์แห้งครับพี่น้อง ครับอันนี้อีกประมาณสองมือได้เก็บครับอันนี้ ครับเลือกเอา ครับรวบเลยครับพี่น้อง เบิดเท่านั้นครับพี่น้อง งามครับ ออกเลี้ยวออกอีกอยู่ครับ ครับพาพี่น้องเก็บครับ ครับยอดหลายครับ เกิดมาเป็นรุ่นๆเลยครับ ออกดีขนาดครับ นี่ครับข้างบนก็มีนะครับ นี่ครับงามๆ ครับเก็บย้อนสอนนะครับเวลาเก็บ ครับรวบเลยครับ เบิ่งครับพี่น้องเก็บไปบางสองสามมือได้ครับนี่ออกอีกแล้วครับเนี่ยมองนี้ครับ ยอดงามๆถ้าใบมันยังไงอยู่ก็แสดงว่าความสมบูรณ์ดีครับเก็บได้เรื่อยๆครับพี่น้อง ต้นยังแข็งแรง อ่านี่ครับเบิง นี่ครับต้นนี้แม่นเบิดเลยครับ นี่ครับพี่น้องเต็มเลยครับ ครับผักหวานป่าครับ ครับงามๆพี่น้องอีกสองมือค่อยมาเก็บครับอันนี้ ครับข้างล่างก็มีด้วยครับ ครับวันนี้ก็สิเก็บแค่สามต้นครับ คลิปนี้จะเก็บแค่สามต้น เบิ่งว่าสิได้หลายบ่ ครับพี่น้องคิดเบิ่งครับถ้าเฮามีหลายๆต้นครับ นี่ครับเฮ็ดได้คือสามต้นนี่ครับ เป็นตัวอย่างครับคือได้เก็บอยู่เรื่อยๆครับ รายได้ก็สิเข้ามาเรื่อยๆครับ หนึ่งต้นผ่านไปครับอันนี้เดี๋ยวอีกสองมือค่อยมาเก็บใหม่ครับ อันนี้พี่น้อง หนึ่งต้นครับ นี่ครับได้ประมาณ ผมว่า เกือบสองขีดครับเนี่ย นะครับงามๆต้นเดียวครับ ต้นนี้ก็เก็บหลายรอบแล้วครับเกินสิบรอบแล้วครับเนี่ยเต็มเลยครับ ก็ลดลาดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับหรือว่าฉีดก็ได้ครับ ใส่ปุ๋ยเป็นประจำครับ นะครับ ออกเต็มเลยครับนี่ก็เก็บได้แล้วครับเนี่ย ครับโบแมนว่าเก็บแค่สองต้นนั่นได้ครับแต่ว่าบ่าวโชคกับบ่ได้ทายให้เบิ่งนะครับ นะครับเต็มเลยครับ นี่ต้นนี้ก็หลายครับ นี่พี่น้อง ครับออกเรื่อยๆครับส่วนต้นใหญ่นี่ต้นมันสูงโพดครับบ่าวโชคก็เลยโน้ม นะครับโน้มให้มันเอียง ครับตอนนี้ก็กำลังแตกออกมาใหม่ครับนี่ครับเต็มเลย นี่ครับ เราจะได้กิ่งเพิ่มแบบนี้แบบนี้ครับ นี่ครับเต็มเลยครับ ที่เราเอื้อมถึงนะครับถ้ามันสูงไปกว่านี้ก็มันก็เอายากครับ นี่ครับผมก็จะจงไว้ แล้วก็จะตัดแค่คืบเดียวครับ ประมาณนี้นะครับ แต่บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดดอกครับแบบนี้บ่าวโชคอะ ดัดแปลงเอาครับเฮ็ดเอาเอง ครับก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องเก็บต้นนี้ครับบัดนี้ นี่ครับ ต้นที่สองครับ ต้นเดียวก็ได้หลายแล้ว ต้นเดียวก็ได้ประมาณสองขีดแล้วครับ บางมองก็ขายขีดละห้าสิบบาทบางมองก็ขีดละยี่สิบสามสิบ แล้วแต่พื้นที่ครับ นี่ครับพี่น้องเต็มเต็ม เต็มที่ไปเลยนี่ครับถ้ายอดแบบนี้มันจะใหญ่เร็วครับ เราก็สามารถเอาไว้ได้ครับแบบนี้ นี่ครับ ครับสวยงามครับพี่น้องเช้านี้ ครับสองกิ่งนี้บ่าวโชคจะเอาไว้ครับเนี่ย เอาไว้เป็นกิ่งต่อไปแล้วกันนี่ครับอีกกิ่งหนึ่ง ครับ เลี้ยงกิ่งไว้ครับให้มันได้กิ่งเพิ่มหลายๆ นี่ครับเต็มเลยครับพี่น้อง ก็กลัวจะได้ก็ใช้เวลาด้วยครับปลูกผักหวาน สองปีสามปีสี่ปีห้าปีครับแล้วแต่ อันนี้ครับ เต็มเลยครับพี่น้อง ครับผักเก็บผักหวานครับงามๆครับ นี่ครับต้นเดียวครับผม ต้นเดียวได้เยอะ ครับเช้านี้ครับประมาณนี้ครับพาพี่น้องเก็บผักหวานป่าครับเดี๋ยวบ่าวโชคก็จะเก็บต่อครับสวัสดีครับ